สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องสวนป่ากาดำสิมาปลูกหญ้าเด้อค่ะ อันนี้ สั่งมานี่ หญ้าเขาบอกว่าหญ้าพันธุ์นรกจักรพรรดิ เอามาไว้ถ่าให้หนูนะคะ ปลูกเพื่อ เลี้ยงหนู นี่นะคะ
มันบ่ไถบ่หยัง
สิลองปลูกเบิ่งถ้าสมมุติว่ามันได้ผลดี
เออ
ได้ผลดีก็สิ
ใส่ก็ไว้
ขยายพันธุ์ต่ออันนี้เอามาไว้เป็นพันธุ์ เอามาไว้เป็นแนวนะคะเพื่อสิขยายพันธุ์ต่อไป
ประมาณเมตรหนึ่งเด้อค่ะ เมตรคูณเมตร
ค่ะอันดับแรกก็สิขุดหลุมไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้บ่มีการไถเด้อค่ะเพราะว่าดินดีอยู่แล้ว เฮาก็สิบ่ได้ไถเด้อค่ะก็สิขุดไว้ก่อน ขุดแล้วก็สิเลี้ยงไป ปลูกไปเพื่อให้หมดก็สิเบิ่ง ก็สิลองนะคะปลูกอันนี้ปลูกเพื่อ ที่สิเลี้ยงหนูนะคะ ก็สิลองทุกอย่างเพื่อลดต้นทุนที่เฮาสิซื้อหัวอาหารปกติหนูก็สิซื้อหัวอาหารให้เดือนละถุงนะคะที่เลี้ยงหนู แล้วก็มีอย่างอื่นนำเวลากู้มันก็สิมีมันสำปะหลังมีหญ้า แต่เฮาก็ คือเฮาหาหญ้ามาปลูกเลยเพื่อสิได้ง่ายต่อ เวลาเฮาสิเอาให้นะคะ
ค่ะเด้อ ปลูกซอยกันได้เด้อนี่
ค่ะบริเวณนี้ก็สิอยู่บริเวณเดียวกันกับที่สวนนี่คือ อยู่ในโรงเห็ดนางฟ้าใกล้เห็ดนางฟ้าค่ะ อันนี้คือโรงเพาะเห็ดนางฟ้า สวนสิอยู่บริเวณเดียวกันค่ะอันนี้คือ ไอ้นี่โรงเรือนที่เลี้ยงหนูค่ะ โรงเรือนที่เลี้ยงหนู
เขาเก็บยามเช้า
สิอยู่บริเวณเดียวกันเลยค่ะ
เราจะพอก เราจะมีออเดอร์นั่นแหละเจ้าของ
อันนี้ก็คือสิปลูกไว้แถวๆนี้เพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยวค่ะ
ใส่น้ำน้ำเพราะว่ามันสิบ่มเบิดฝน
แล้วก็ให้มันได้อยู่เลาะน้ำน้ำค่ะต่อไปก็จะน่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งค่ะ ใกล้สายน้ำน้ำทางหนึ่งก็สิ น้ำทางหนึ่งก็สิหดเห็ดนางฟ้านะคะทางหนึ่งก็สิไว้หดหญ้า ค่ะอันนี้ก็ สิเริ่ม เอาลง สิใส่ประมาณหลุมหนึ่งสิใส่2ท่อนค่ะ
สองท่อนเลยเนาะ
2ท่อน
อยาก
ลูกไอ้
ปลูกหญ้า
อันนี้คือใส่2ท่อนเพราะว่าเราได้ต้นพันธุ์มาอาจจะเป็นไว้เป็นต้นพันธุ์ก่อนนะคะ เพื่อสิขยายต่อไป อันนี้ก็ติดๆกับใกล้ๆกับโรง
หมาลอย
เลี้ยงหนูเลยเด้อค่ะ <laughs> เพื่อนั่นกับการเก็บเกี่ยวอันนี้ก็
มาขุด
โรงเพาะชำเห็ด
โอ้ยแต่ว่าเขามาบ่ได้มาขุดอยู่เนี่ย
ก็มีเนาะ สองต้น
ประมาณนั่นแหละค่ะ
เสาหมู่นี่มีพากันฝังดีๆถึงเดียว
นี่แหละค่ะ
ปลูกซอยกันเปลี่ยนเจ้า
กูไม่เพชร กูเลยกูเลย
คือ
เหยียบพร้อมกับน้ำมะหูเด้อ
ค่ะ อันนี้ก็สิต้องใส่หดน้ำใส่หดน้ำน้ำ
สาย สายสาย สายเลยนะคนเป็นเชี่ยวหนา เจ้ายังมา ถูกต้องบ่ค่ะ แนะนำแนว
ค่ะอันนี้คือพันธุ์หญ้าที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปคือ ไอ้นรกจักรวาล
จักรพรรดิ
เอ้ยนรกจักรพรรดิค่ะ
ได้แนวบ่ค่ะ จะมาเอาแนวน้ำคือกัน
ก็จะลองนี่แหละค่ะลองเบิ่งว่า
โอ้ยหนูเพราะว่าหนูมัก
เรียนรู้นะคะเขาว่ามันเหมาะกับการที่ว่าเราสิเลี้ยงหนู ก็ลองเบิ่งเพื่อลดต้นทุนของเราเนาะค่ะ
ช่างบ่ล่ะหัวหาง น้อยหลายใส่สามได้ กาก็ห้องดี
ค่ะ
คือเฮียพะนะเขาเก็บแล้วมื้อเช้าเด้นี่
อ๋อ พอดีมีคนมาสั่งเห็
มันจักบาทละ
ดมาจักโล
ได้รู้อยู่
โอ้
เห็ดนี่พร้อมเสิร์ฟตลอดค่ะสั่งยามใดได้ยามนั้น
ต้นอะไร งา
คนบ่ได้อาบน้ำเข้ามานี่เป็นหยังบ่เนี่ย
ต้นอะไรปลูกงาเขา
ก็ไปอาบน้ำก่อน
หญ้าอะไรอ่ะ
เออเนี่ย
งาจักรพรรดิ ดูมันคือไก่
ค่ะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกแล้วเด้อค่ะเสร็จแล้วแล้วก็สิรดน้ำ ก็สิรอเบิ่งอีกสักระยะหนึ่งว่ามันสิเป็นแบบใดค่อยมาเบิ่ง ไอ้การเจริญเติบโตเด้อค่ะ แล้วเราสิได้กะว่าไปเลี้ยงหนู หรือว่าให้ไก่กินก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงทั้งไก่ทั้งหนู
บ่ได้ห้องปุ๋ยห้องหยังดอกเด้อจ้ะ
เฮ็ดแบบ
ธรรมชาติล้วนๆ
ง่ายๆ เพื่อว่าเราสิได้ ลดต้นทุนน่ะค่ะ เฮ็ดที่ ง่ายแต่อาจสิยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องคอยมารดน้ำเพราะว่ามันอาจจะเป็นฤดูที่ฝนทิ้งช่วงจะเข้าฤดูหนาวเนาะค่ะ แต่ก็ มันก็เป็นสวนที่ร่มรื่นอยู่ ก็บ่น่าสิแห้งปานใดค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ช่องสวนป่ากาดำก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนป่ากาดำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ